สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดมินจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับท่านผู้ชมที่สงสัยว่าทำไมสถานการณ์การระบาดของโควิดรอบที่สาม มันดูรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ยอดผู้ป่วยวันนี้ยืนยันอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ราย และเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครก็เกินครึ่งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง รายแต่ทำไมทางภาครัฐยังไม่มีมาตรการเคอร์ฟิวหรือล็อกดาวน์แต่อย่างใด ล่าสุดนะครับในแฟนเพจ Facebook ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับของนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการ โพสต์ข้อความนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการหรือว่าการกระจายอำนาจในการสั่งการหรือประกาศต่างๆนะครับเพื่อควบคุมหรือว่าคุมเข้มสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่นี้ ซึ่งในข้อความที่นายกโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับมีเป็นประเด็นใหญ่ๆอยู่สองหัวข้อด้วยกันนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการดูแลผู้ป่วยนะครับส่วนเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องการควบคุมสถานการณ์นะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่เรียงให้ ฟังคร่าวๆนะครับย้ำว่าคร่าวๆสรุปประเด็น ข้อแรกที่นายกโพสต์เอาไว้เรื่องการดูแลผู้ป่วยนะครับก็มีทั้งเรื่องของการ จัดหาเตียงนะครับเพื่อรองรับผู้ป่วยใหม่ แล้วก็เร่งติดต่อนัดหมายนะครับผู้ป่วยที่ได้แจ้งเข้าไปตามเบอร์ ของทางการนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งหกหกแปด หรือ หนึ่งหกหกเก้า แล้วก็ยังไม่ได้รับการ จัดหาเตียงนะครับอันนี้ก็มีการเร่งประสานงานเพื่อ นำเข้าสู่กระบวนการรักษารวมถึงการแก้ไขปัญหาเรื่อง เบอร์โทรนะครับโทรติดยากหรือว่าโทรติดแล้วให้รอหลายวันกว่าที่จะมานำตัวเข้าสู่กระบวนการรักษาอันนี้นายกก็ได้มีการสั่งการนะครับให้มีการเร่งเพิ่มเครือข่ายเชื่อมโยงกันนะครับรวมถึงการให้ปรับรูปแบบการคัดกรองนะครับโดยให้ไปใช้พื้นที่ของโรงพยาบาลสนามแทนที่โรงพยาบาลทั่วไปเพื่อลดการแออัดแล้วก็เพิ่มบุคลากรอาสาทางการแพทย์นะครับแล้วก็หากสถานการณ์รุนแรงนะครับก็อาจจะมีการพิจารณาลดวันในการกักตัวจากเดิม สิบสี่ วันเป็น สิบ วันสำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการแต่น้อยนะครับโดยให้ไปแยกกักตัวที่บ้านตาม แล้วก็อยู่ภายใต้มาตรการที่เคร่งครัดนั่นเองนะครับนี่เป็นเรื่องการดูแลผู้ป่วยส่วนเรื่องที่สอง ที่นายกโพสต์เอาไว้นะครับก็คือข้อสงสัยที่หลายๆคนบอกว่าทำไมถึงไม่เคอร์ฟิวทำไมถึงไม่ล็อกดาวน์นะครับ ข้อที่สองนายกโพสต์เอาไว้เนี่ยเป็นเรื่องของการควบคุมสถานการณ์นะครับก็แยกย่อยได้เป็นสองประเด็นด้วยกันนะครับข้อแรก นายกบอกว่าให้ทุกจังหวัดนะครับได้เพิ่มความเข้มงวดในการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดแล้วก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมีอำนาจในการสั่งปิดสถานที่ต่างๆนะครับเท่าที่จำเป็นหากว่าสถานการณ์มันไม่ดีขึ้นหรือว่าสถานที่บางแห่งมันเป็นจุดเสี่ยงเป็นคลัสเตอร์ของการแพร่ระบาดของโควิดรอบใหม่ก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถสั่งปิดเพิ่มเติมได้จากที่ศบคมีประกาศออกไปนะครับส่วนข้อที่สองเกี่ยวกับเรื่องเคอร์ฟิวนะครับ ข้อที่สองให้พิจารณาความจำเป็นในการออกประกาศปิดสถานที่หรือกำหนดเคอร์ฟิวในบางพื้นที่อย่าง ละเอียดรอบคอบ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้านายกออกมาแถลงข่าวหรือว่าศบคออกมาแถลงข่าวแล้วยังไม่มีการพูดถึงเรื่องของการเคอร์ฟิวหรือ ล็อกดาวน์ก็ให้ท่านผู้ชมที่อยู่ในแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยรอติดตามประกาศของพื้นที่ตัวเองอย่างใกล้ชิดนะครับโดยแหล่งข่าวหลักๆเลยก็คือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของกระทรวงมหาดไทยสบคมทสามารถเช็คเป็นรายจังหวัดได้เลยนะครับว่ามีประกาศอะไรเพิ่มเติมไหมไม่จำเป็นต้องรอให้นายกหรือศบคชุดใหญ่เขาประกาศเคอร์ฟิวหรือล็อกดาวน์แต่แต่ละจังหวัด ได้รับอำนาจจาก รัฐบาลอยู่แล้วนะครับว่าสามารถที่จะออกประกาศสั่งปิดสถานที่ต่างๆหรือประกาศล็อกดาวน์หรือเคอร์ฟิวได้เลยโดยอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดเองอันนี้ก็น่าจะ เป็นคำตอบที่คลายความสงสัยได้แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคำว่าเคอร์ฟิวหรือล็อกดาวน์มันไม่ได้หมายความว่าเมื่อภาครัฐประกาศเคอร์ฟิวหรือล็อกดาวน์แล้วมันจะต้องเยียวยาแน่ๆเพราะการระบาดรอบที่สองที่สมุทรสาครเป็นต้นเหตุนั้น ก็ไม่มีการเคอร์ฟิวหรือล็อกดาวน์แต่อย่างใดแต่ก็ยังมีการเคาะอนุมัติโครงการเยียวยาเราชนะเพราะฉะนั้นการระบาดรอบที่สามก็เช่นเดียวกันครับ ท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องรอให้รัฐบาลหรือนายกประกาศเคอร์ฟิวหรือล็อกดาวน์หากพี่น้องประชาชนหรือ ทุกภาคส่วนนะครับได้รับผลกระทบจากการระบาดรอบที่สามยังไงเสียรัฐบาลก็ต้องเยียวยาแน่นอน ก็น่าจะทำให้หลายคนคลายความสงสัยเรื่องล็อกดาวน์หรือเคอร์ฟิวลงไปได้มากพอสมควรนะครับจาก ข้อความที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีได้โพสต์เอาไว้ใน Facebook ส่วนตัวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปแล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ